สวัสดีครับท่านผู้ชมพวกรถศรียาทำมาหากินเก่าครับเนาะ วันนี้ผมก็จะพามา ยามกุ้งบ้างนะครับ โอ้รอบปีนี้พระท่านได้ใส่นะครับลองเบิ่งนะครับว่ามันจะหมานหมานนะครับเนาะ อ่ะลองมาลุ้นกันเบิ่งนะครับ <coughs> น้ำก็ขอดๆแล้วนะครับได้จะมีตัวหรือบ่นะครับ อ่ะ นี่นะครับใกล้จะถึงนะครับ นี่ ลองดูนะครับบ่ลองบ่ฮู้นะครับว่าจะเข้าบ่เข้านะครับ อ่ะ ลองมาดูนะครับเนาะ หลังแรกแหกมานะครับจะคือว่าโอ้ จะมีกุ้งบ่นะครับ โอ้ มีบ่หลายนะครับ มีแต่ปลาซิวหน่อยนิดๆน้อยๆนะครับ อ่ะลุ้นกันต่อนะครับ สรุปบ่ได้บ่หลายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะสรุปอยู่บ้านเบิ่งนะก็เนาะมันจะได้บ่ได้นะครับเนาะ
นี่นะครับ รวมนะครับทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ ได้ทำนี่นะครับนี่ใส่นะครับผมเลยอยากถ่ายให้ดูนะครับมันมันไม่ค่อยหมานนะครับ อ่า จะได้ปนเอานะครับเนี่ย คือจะบ่ได้ก้อยครับโอกาสหน้าของเราก็จะได้ก้อยครับวันนี้ปนก่อนครับปนกุ้งครับมากินกันครับเด้อปนกุ้งครับ
ครับมาเลยครับเด้อมาปนนะครับ ดักกุ้งบ่ได้นะครับเลยปนเอานะครับปนกุ้งครับนี่ผักกับนะครับผักธรรมดาประสาทบ้านเฮานะครับเนาะ โอ้ดักกุ้งประมาณนะครับงวดนี้ ดักมือแรกก็ได้ปนแล้วนะครับอ่ะ จะจะไปแก้มือ หัวหน้านะครับเนาะจะได้ก้อยนะครับงวดนี้ปนกันครับอ่ะมาเลยครับเด้อมาว่าไก่ว่าไก่ครับมากินครับปนกุ้งครับปนกุ้งนะครับ อ่ะจนบริทายให้ดูนะครับเพราะมันประมาณนะครับอ่ะ เออนั่นครับเด้อ แซ่บอยู่เลยครับ บริกล้วยกับปนโน่นครับ ยังดีอยู่นะครับยังเลี้ยวเศร้าอยู่นะครับนี่ <laughs> นะครับเด้อแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ครับ ปนหมดจำนะครับปนหัวมันนะครับ นกกับพอนกนะครับ โอ้ เห็นว่าปนก็ได้หลายเติมอยู่ครับ อันครับคลิปนี้ผมจะพากทำนี้นะครับเนาะ หาดักกุ้งนะครับได้บ่หลายนะครับเลยมาปนเอานะครับ พอแล้วได้เศร้านะครับเนาะ อันครับผม พบกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับรถศรียาทำมาหากินที่เก่าครับคลิปนี้ก็ขอตัวคำว่าสวัสดีครับ